ตอนนี้ก็ทีมงานคุณฟุ้งก็มาถึง หน้างานนะครับเป็นที่เรียบร้อยที่วัดน้อยแสงจันทร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันวันเผานะครับพอมาถึงแล้วก็ไม่ให้เจ้าภาพต้องกังวลใจนะครับเราก็ไลน์บอกเจ้าภาพว่าเรามาถึงแล้วให้เจ้าภาพนะครับจะได้ไม่ต้องกังวลใจว่าเออเขาหาทีมงานเรานี่คือคุณฟุ้งโภชนานะครับที่ วันนี้เราก็จะมีข้าวต้มเป็นข้าวต้มปลานะครับ ข้าวต้มปลาวันเผาเลยวันนี้ถึงวันหน้าเช้าเดี๋ยวจะมาทำเลี้ยงพระเช้านะครับแล้วก็เลี้ยงพระเลี้ยงคน เป็นข้าวต้มปลานะครับเดี๋ยวเราจะทำให้กันแบบแบบร้อนๆเลย หกโมงกว่าใกล้เจ็ดโมงนะครับซึ่งพระก็จะมา ลงมาฉันเช้านะครับ เจ้าภาพก็ขอให้บอกเรามานะครับเวลาเท่าไหร่แต่เราก็พอรู้คร่าวๆอยู่แล้วนะครับนี่ครับทีมงานเราเตรียมกัน นะครับเจ้าภาพสะดวกสบายนะครับ โต๊ะจีนวันเผานึกถึงคุณฟุ้งโภชนานะครับมีข้าวต้มเช้านะครับจะต้มข้าวต้มปลาข้าวต้มหมู ข้าวต้มไก่เราทำได้หมดนะครับ ทีมงานของเราแล้วเราก็จะมีถ้วยกระเบื้องแบบอย่างนี้มาให้ด้วยนะครับ เหมาะกับข้าวต้มตอนเช้ามากๆเลย และตอนนี้วันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มปลา ปลาทะเลนะครับที่ เราก็จะใช้ปลาทะเล ตามฤดูกาลนะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวพอเสร็จจากตรงนี้เราก็จะ ทำอาหารเลี้ยงพระเพลนะครับเดี๋ยวก็เลี้ยงพระพร้อมคนไปด้วยเลยนะครับซึ่งเป็นอาหารโต๊ะจีนก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าเจ้าภาพ เลือกอาหารอะไรกันบ้างในวันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็น งานศพวันเผานะครับวัดน้อยแสงจันทร์ เราก็จะตักเลี้ยงพระตอนเช้านะครับ นี่ก็ต้มเช้าเลย ใช่ป่ะ
ใส่เลย คนความสำเร็จเลย
คนคนนี้ นี่คนนี้ ข้าวต้มเช้านะครับเดี๋ยวเลี้ยงพระเลี้ยงคน อืมได้ แล้วปลาปลานี่ไปได้เลย อันนี้เป็นแกงส้มแกงชักส้มปลาลิวกิวนะครับ เสร็จแล้วเว้ย การก็เป็นไก่นะ ถูกไหม
เท่าไหร่นะ สองหมื่นเก้า สองหมื่นเก้านะ เขาชมอาหารอร่อยนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ข้าวต้มก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวไปถูกใจในเพจให้นะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
เรียบร้อยแล้วขอบคุณมากนะคะ